เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็มาอยู่กับผมในรายการ Greankungcastgaming นะฮะ
Drop it.
<laughs> แล้วก็เราวันนี้เรามาเล่น AO ONI นะฮะก็ หลังจาก part แรกนะฮะทำไปได้ก็ยอดวิวก็ค่อนข้างโอเค ไม่แย่เท่าไหร่นะ ทีนี้เรามีกุญแจห้องใต้ดินแล้วนะฮะเราก็ต้องไปห้องใต้ดินกันนะฮะห้องใต้ดินคืออยู่ทางซ้ายมือนี่เองฮะเมื่อกี้ผมอัดไปรอบนึงแล้วมัน fail นะฮะก็คือ ใช้กุญแจชั้นใต้ดินอ่า อีมิคาร้อง นั่นมันเสียงมิกะเนี่ยมิกะเออมิกะไม่ใช่มิคา แล้วเราจะแอบไปตู้แล้วรอดเอ้ยเดี๋ยว save กันดีกว่า อ่ามันผจญภัยกันนะอ่าเออห้องนี้สิเออ เจี๊ยมันทำตาโตใส่ลักโกอีไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อเออเออไปแล้วเด้อ อย่าตามค่อยมาเด้อเพื่อ นี่กูหลบ ซ้ายเลย แม่งมาแล้วฮะ อุ้ยเฮียเฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย ไม่ อุ้ยเฮียไม่ทันไม่ทันไม่ทัน สัตว์เอ้ย โอ้ยไม่ได้เลยกู เชี่ย ถ้าขึ้นไปหลบตู้ตรงนั้นน่าจะทันอยู่นะฮะ โอเคมา มันทำตาโตอีกรอบแล้วเราก็ไปแล้ว โอ้ย แล้วติดบันไดไอ้ติดบันไดเอี้ย เอ้าเชี่ยเมื่อกี้ฟิวชั่นกันสัตว์ เชี่ย โอ้โห เกิดการฟิวชั่นกันนะเมื่อกี้ เข้าไปรวมร่างกันเลยโอ้โห ฟิวชั่นฮะ เออ กูไปสิครับอยู่ทำไมล่ะมาทำอะไรเราไม่ได้หรอก แกก็แค่ยักษ์ ม่วง โอ้ยเหี้ยไอ้แก ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไม่ทันไม่ทัน ขอแก้ตัวนะฮะ โอ้ยกว่าจะรอดนะโอเคสวัสดีไหมคะ เรา เฮ้ยบันทึกก่อนนะฮะเฮ้ยใช้ไฟแช็กช่วยได้ไหม ใช้ ชิ้นส่วนของจาน <laughs> มิคาก็ไม่ฟื้นครับช่วยเขาไม่ได้แล้วฮะน่าสงสารมากครับไปครับ เราก็ต้องไปชั้นใต้ดินนะฮะ เออแผนที่ ทำไมต้องทำเสียงเออด้วยไม่เข้าใจ โอเคครับไปชั้นใต้ดินกัน โอ้ตรงนี้มีของอยู่ อ่าแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ก็ อ่าเลื่อนได้นะฮะแหม อ่ามีละอ๋อ ตรงนี้ต้องใช้อ่า ไขควงนะฮะไขควงหัวแบนนะฮะเพื่อที่จะ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ตกใจไว้ก่อนนะฮะ ไปเลยแม็กนัมอุ้ยมันสุดยังวะอ๋อยังยัง นี่ตรงข้างบนนี้มีของอยู่นะมันไม่เรืองแสงนะเป็นเกมที่ ฉันพบหัวแบน ครับพบหัวแบนอ่าแล้วก็ก็เอา เก้าอี้ออกไปข้างนอกนะฮะ อ่าเก้าอี้ออกมาก่อนกูอีกนะฮะ อ่าบันทึกไว้ก่อนดีกว่าอ่าบันทึกไว้แฟ้มเดียวด้วยกู เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนอุปกรณ์ไหม เปลี่ยน เสร็จแล้ว มันต้องกดใช้ด้วยเหรอวะ นี่ไง อ่าเรียบร้อยครับ เปิดออกมา รหัสนะครับ ดันตู้ไม่ได้ โอเคครับเลื่อนตู้ไปเรื่อยๆเอ้ยตุ้ย เก้าอี้นะฮะเลื่อนเก้าอี้ไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็ดันไปฮะ พลังการเลื่อนเก้าอี้นี่สิบเต็มสิบแล้ว ฉันพบกุญแจคุกใต้ดิน อ่าแล้วก็เซฟ กดบันทึกอ่าแฟ้มหนึ่งนะฮะโอเค เออ มิคา ชาลาเฮดชาลาแปลงร่างอัดหน้าเลยนะเฮ้ยต้องไปทางไหนวะสัตว์ เฮียแม่งวิ่งเร็วสัตว์เอ้ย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 ใจเย็นมิคามิคาใจเย็น ทำดาวมิคา มิคาใจเย็น ใจเย็นนะจ๊ะ เราค่อยๆคุยกันเออ โอ้ยเฮียคอมกูนี่ โอ้โหวันนี้กูจะเล่นจบไหมเนี่ย โอเคครับ เรามาเจออีมิคาแปลงร่างกันนะฮะ น้ำม่วงแล้วแปลงร่างเลยสัส ชอลาเฮดชอลา มันแปลงร่างอัดหน้าเลยนะ ไม่ได้หรอกนะจังหวะนี้เฮ้ย เอ้าเฮ้ยเมื่อกี้กูวิ่งสวนมันออกมา ไม่ เฮีย กูต้องแอบมันให้ได้ เอาใหม่ครับเราไม่ยอมนะจังหวะนี้ครับด้วยพลังของ เบนโตะฮะเบนโตะ อีมิคา อีมิคาร้องเรียกหาผัวผัวเอ้ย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 อืม โหนี่กูเดินอ้อมมากเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย แดกกูข้ามบันไดครับ โอ้ย อะไรเนี่ย จะจุกมันยังไงดีวะเนี่ยแม่งเอ้ย ช่วยตามกูช้าลงกว่านี้สักหน่อยได้ไหมคอมกูไม่ดี ฮัลโหลมิคา วบ อืมเห็นกูเห็นมึงแปลงร่างจนเบื่อแล้วเนี่ย โกมุโกมุโน อ่าไม่ได้แดกนะฮะจังหวะนี้ สุดยอดไปเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ย หลบไอ้สัตว์ไม่ได้เหี้ยกดไม่ได้ อุ๊บโดดลงมาเลยไหม อุ้ยรอดไอ้สัตว์อ๋อ รอดจากอีมิคาได้แล้วนะแหม โหจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ พลังมิคา พลังอีมิคา ช่างน่ากลัวเหลือเกิน หายไปแล้วใช่ไหมอ่าหายไปแล้วนะอ่า สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีไงไม่รู้ว่ะ โอเคครับ save เพื่อความปลอดภัยนะ save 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 อุ้ยเชี่ยมืด ไฟแช็กอ่าติด ใช้กุญแจคุกใต้ดิน กูปิดไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย นี่มันเทียนไข จุดเทียนไหมจุด อ่า โอ้ภาษาโคตรพ่อโคตรแม่อะไรวะเนี่ยโอ้ my god เราปิดประตูตรงนี้เอ้าสรุปประตูมึง ไม่หล่อห้าสามเจ็ดหก ห้า สาม เจ็ด หก อ่า ฉันพบกุญแจโรงเรือน อ่า ได้กุญแจมาแล้วก็ save ไว้นะฮะ save เอาไว้เพื่อความปลอดภัย นี่น่าจะเป็นกุญแจโรงเรือนนะ ทำไมไม่ได้วะ ไอ้เฮียมิคาพ่อมึงสัตว์ อีดอก อีดอก อีเฮีย เฮ้ย อีมิคาพ่อไม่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  โอ้ยสัตว์รอด เฮีย อีเฮียมิคา อีดอก สัตว์เอ้ยตกใจเลยเฮ้ยเอ้ยหัวใจกูได้เต้นลุบตุบตุบตุบเลยแท้ รู้สึกไม่ค่อย save กูกด save อีกทีหนึ่ง save ใช้กุญแจโรงเรือน เชี่ยเสียงน่ากลัวมากครับ มืดอีกแล้ว เออ ดูเหมือนว่าเชื้อเพลิงจะไม่พอ เอ้า ไอ้เฮียชิบหายแล้วครับ ห้องนี้เข้าได้ไหม เออเข้าได้เว้ย อะไรเนี่ย ฉันพบหลอดไฟ เอ้า เฮียอยู่ก็เดินไปหยิบใช้แล้ว อ๋อไม่มีห้องลับหรืออะไรนะ อุ้ย อืมเอ้ยอันนี้อะไรอะโต๊ะอะ อ๋อมีของอยู่นะฮะ อ่า ฉันพบน้ำมันไฟแช็ก เยี่ยมครับ เติมน้ำมันไฟแช็กไหม เติม อ่า แค่กระดาษโง่ๆอันหนึ่งนะฮะ เราต้องลงไปห้องข้างล่างนะฮะ เฮ้ย ไอสัตว์ผิดทาง ห้องที่เราเปิดไฟไม่ได้นะฮะ เฮ้ย ต้องเข้าไปก่อน อ้าว ฮัลโหล สวัสดี นี่มันเทียนไข จุดเทียนไหม จุด เออ เกรียน มานั่นเอง ฉันนึกว่า เฮ้ย อย่าทำหน้างั้นสิ ฮ่าฮ่า ตาคิชิ มันไม่เป็นไรเนาะ อืม ฉันไม่เป็นไรหรอก แต่นั่นมันก่อนหน้านี้ จนกระทั่งเจ้าอสุรกายจับ That's now here to run. <laughs> อสูรกาย ฉันถูกอสูรกายจับ จับอะไรอะครับ <laughs> แดนาวเฮียทูรัน ถ้า ถ้าเพียงแค่ฉัน ถ้าเพียงแค่ฉันไม่ชวนพวกนายมาที่นี่ พวกนายคงไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้ ทั้งหมด ทั้งหมดเป็นเพราะฉันคนเดียว <laughs> ทาเคชิ แค่เนี้ย อ๋อ เอาเหี้ยเลื่อนได้เลยเว้ย เรายังไม่ยุ่งกับมันดีกว่า ทาเคชิวากนะฮะ แล้วก็หนีจากเราไปแล้วนะฮะ ทาเคชิผู้น่าสงสารนะฮะ เอาละฮะ ผมว่าทั้งหมดนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไว้สำหรับคลิปหน้านะฮะ เรามา เรามาต่อกันใน AO ONI นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ เจอกันครับ AO ONI ตอนต่อไปครับ ติดตามชม ว้าแล้วก็ขอบคุณแฟนอาร์ตมากเลยนะฮะ <laughs>